เดี๋ยวผมจะพาไปดูเมนูต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ปุ่มปิดเปิดจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ช่องเสียบจะอยู่ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์ USB สามารถต่อเชื่อมกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ นี่ครับทีเด็ดของเขาก็คือตัว trigger ที่เป็น Input นะครับ สามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้ถึง 5 ชิ้นเลย ช่องถัดมาเป็น foot switch นะครับ ถัดมาเป็น Line In นะครับ เอาเป็นสเตอริโอได้นะครับ LR นะครับ ถัดมานะครับจะเป็น Volume นะครับ Master Volume ปรับตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนเสียง pad แยกชิ้นนะครับ เข้ามาที่เมนู Pad Edit ได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเมนูปรับจูนเสียงนะครับ อันนี้ก็จะปรับได้ง่ายมากนะครับ อันนี้ก็เป็นจูนแบบเดียวกัน แต่ว่าเป็นจูนละเอียดยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยฮะก็เมนูประมาณนี้ ถัดมานะครับปุ่มฝั่งนี้นะครับจะเป็น Kit Edit นะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับEdit ทั้งชุดเลย ไม่ว่าจะเป็น Effect รวมชุด ก็จะสามารถปรับตรงนี้ได้เลย เลื่อนลงมาจะเป็น Effect Level Effect Time นะครับ หรือปรับเปลี่ยนชื่อชุด kit ก็ปรับจากตรงนี้ โอเคครับ Mute Group ก็สามารถปรับได้ก็คือเราต้องการให้ pad นี้เนี่ยเป็นตัวหยุดของเสียงแผ่นนี้นะครับ ก็เข้ามาที่เมนูนี้ได้เลย ถัดมาครับเป็นปุ่ม Trigger นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับพวก sensitivity ได้ต่างๆนะครับ รวมถึงปรับ character ของตัว Hi-hat Pedal หรือว่าตัว Trigger ที่เราใส่เข้ามาก็ได้ ทางขวานะครับก็เป็นปุ่มคีย์ลัดตรง MIDI นะครับ ทั้ง EQ Compressor ก็เป็นคีย์ลัดทั้งหมดเลย